วันนี้มาแกะกล่องกัน
อืม
โอเค
โอเคแล้ว
yes yeah
อืม
hand painted luxury bag Sylvia Kiss True unboxing เห็นไหม ว้าว What are they? There are a lot. Ooh, one, two, three. <laughs> And Sylvia give me this very cute.
โอ
Very cute.
้
เลียว
ต้องมีส่วนร่วม
เลียวเลียว เลียวต้องมีส่วนร่วมเหรอคะไม่ใช่ขนม อันนี้เป็นของที่ซิเวีย this is what Sylvia make it custom made by the Louis Vuitton canvas and make it like a bag charm or keychain. Very cute ใช่ไหม So cute นะ
โอ้ยน่ารักมาก
So cute ไหม ดูต่อ <laughs> อันนี้เป็น ว้า
โอ้ยอุ้ยน่ารักมาก
ว อ๋อ Sylvia is very talented เห็นไหมบอกว่าน่ารักมากเลยเนี่ย ดู So cute. Thank you, Sylvia. Let's see what I got. Let's see this. มีน้องเลโออยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายซิโอ้มีน้องหมาสามตัวน่ารักมาก ลีโอดื้อสุดนะคะ โอเค แกะออกมา ดู ว้า
โอ้โห
ว เร็ว
โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักไหม มันเป็นอันเล็กของคิริกาเมะน่ารักมากเลยอะอันนี้คือคิริกามินะคะ อันเล็กนะ คือเป็นไซส์เล็กคิริกามิ แต่ว่าเป็น paint by Sylvia
เออ
มีน้องวิเวียนกับ Hat Box very nice
โอ้ยตรึง
ถัดไป ถัดไปเร็วครับ เร็วครับ <laughs> วันนี้น้องหมาแบบว่าดูยุ่งวุ่นวายมากเลยอ่ะ
อยากมีส่วนร่วมทุกอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้
ตึ๊
อันนี้ this is something interesting. Wow.
โอ้ โห
So this is a small pouch from the multi pochette นะคะ ก็คือเป็น pouch เล็กใน multi pochette ใช่ไหมเขาเรียก multi pochette ใช่ไหมดูสิ
อืม โอ้ยน่ารักมาก
Beautiful นะ Detail very nice. I will do close up later. This one.
อืม
ไป เต้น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 เต้
โอ้
น Very cute ใช่ไหม this time แต่มี my name ด้วยนะ มีชื่อด้วย
เนี่ยมีหัวใจด้วย
เอ้ยน่ารักเนาะ very cute อ่ะ เป็นน้องเคลนะคะ ข้างหลังก็คือเป็นโล่งๆเลย
อืม
อีกฝั่งหนึ่งน่ารักเนาะ น่ารักไหม ไหนเรามาดูซิระวัง
น่ารักมาก เพล
สาม
เพลสีนี้
สวยเนาะ สวยไหมน้องอาม
สวยมากสวยมาก
ดูรกๆแต่ว่าโอเคไหนดูสามชิ้นซิ พอจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มละกันนี่เป็น unbox ให้ดูก่อนเฉยๆ very good เห็นไหม so cute นะ อันนี้แบบเร็วๆนะรกๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะทำวิดีโอแบบพูดเรื่องเกี่ยวกับการ paint ของบน LV ให้ดูแล้วกันค่ะนะ
เออน่ารักมาก
Very nice สวยมากเนาะ very good น้องอาม
อันนี้ก็น่ารักนะ
ใช่ไหม
อื
ใช่ไหม
ม